รัฐบาลเป็นกังวลไหมครับว่านโยบายต่างๆเนี่ยเวลามองไปข้างหน้าแล้วเหมือนต้องใช้เวลา
ครับ
นะพอใช้เวลาเนี่ยตอนนี้ประชาชนพี่น้องประชาชนทั่วไปยังมองไม่เห็นข้อสรุปตรงนั้นแต่ณเวลานี้เขาบอกว่าเงินในกระเป๋าเขาเหลือน้อยลงนะค่าใช้จ่ายข้าวของแพงขึ้นนะอะไรก็ลำบากทุกอย่าง
ครับ คืออย่างนี้ฮะผมว่าต้องมองสองส่วน
ครับ
นะครับมีส่วนหนึ่งที่เป็นระยะยาว
อืม
นั่นก็คือทำไมระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยคล้ายๆกับหลายประเทศก็คือให้เวลา4ปี
อืม อืมครับ
นะฮะเพราะว่าใน4ปีเนี่ยมันต้องมีเวลาที่นโยบายเหล่านี้ลงราก
อืม
แล้วก็ดำเนินได้
ครับ
นะครับแต่ต้องพิสูจน์ฝีมือกันใน4ปีแหละ
<laughs> ครับ
คุณจะอยู่มากกว่านั้นเนี่ยคุณต้องไปขอกลับไปขอประชาชน
อืม
ใช่ไหมฮะประชาชนเลือกกลับเข้ามาก็มีเวลาทำอีก
ครับ ครับ
แต่4ปีเนี่ยถ้าเราได้ทำเต็มๆผมเชื่อว่าปลายทางเนี่ย
อืม
อุโมงค์ปลายทางเนี่ยมีแสงสว่างแน่นอน
อืม
นะครับแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันมีความผันผวนพอสมควรคุณสมาน
อืม ครับ
นะครับหลายๆปัจจัยเนี่ยเราคาดไว้ก่อนเราก็แก้ได้
ครับ
หลายๆปัจจัยเนี่ยบางทีเราไม่ได้คาดไว้ก่อน
อืม
จริงๆความผันผวนในเศรษฐกิจโลกเนี่ยถ้ากลับไปอ่านคำแถลงนโยบายของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ ครับผม
จะเห็นว่ามีการพูดเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็เราก็วางพยายามที่จะวางระบบภูมิคุ้มกันในการประชุมกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ในเรื่องของ
ครับ
กลุ่มเศรษฐกิจนะครับคณะรัฐมนตรีภาคเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขั้นตอนต่างๆเพื่อทำให้รองรับกับความผันผวนนี้
อืม
แต่ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าหนัก
ครับ
เพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่ก็ยังมีทั้งวิกฤตการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเข้า
อืมฮะครับ
ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจรอบ 2ของสหรัฐอเมริกา
อืม มีผลกระทบเลยนะครับอันนี้ครับฮะ
นะครับมีผลกระทบครับ ยุโรปเองก็ไม่ฟื้นทีเดียวนะครับกรีซก็ยังมีปัญหาหลายประเทศยังมีปัญหา
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดส่งออกที่เป็นตลาดส่งออกประจำของเราเนี่ย
อืม
มันหายไป
ครับ
นะครับสิ่งที่เราพยายามทำก็คือไปลุยตลาดใหม่แต่กว่าจะสร้างตลาดใหม่เนี่ยมันใช้เวลา
อืม ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับหลังจากรัฐประหารปี 49 มาถึงปี 54 เนี่ย
ครับ อืม
ประเทศไทยเสียเวลาไปมาก
อืม
นะครับความขัดแย้งทางการเมืองเอาละผ่านไปแล้ว
ครับ
เราไม่มาโทษใครตรงนี้นะครับแต่ว่าเมื่อมันมีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย
<laughs> ครับ เดินหน้าอย่างเดียวแล้วฮะตอนนี้ครับ ฮะ
ไม่มีความไม่มั่นคงไอ้การที่จะไปเปิดตลาดใหม่อะไรมันก็ยาก
ครับ อืม
นะวันนี้ลงตัวเนี่ยก็ต้องลุยกันใหม่
ครับ
นะครับจีนเองให้ความสำคัญกับเรามากท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่งพบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ครับ
ที่ประชุมเอเปกที่บาหลี
ฮะ
นะครับและนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงก็จะมาประเทศไทยอาทิตย์หน้า
อ๋อครับผมฮะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจีนในฐานะยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้ประเทศไทยก็ พูดกันภาษาชาวบ้านก็ต้องเอาใจไว้อะนะครับเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่แล้วถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยอย่างจีนเนี่ยมีกำลังจะมีข้อตกลงเรื่องการซื้อข้าวกับเรา
ฮะ อา <laughs> ครับ อืม
มีเรื่องของการที่มาลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
รถไฟความเร็วสูงนะครับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เรื่องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถที่จะ
อืม
แก้ปัญหาไอ้ความผันผวนทางเศรษฐกิจในยุโรปในอเมริกา
ครับ อืม
โดยการที่เกาะติดกับสถานการณ์ในอาเซียนกับเอเชียแปซิฟิกได้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีภูมิคุ้มกันพอสมควร
ครับ อืม ครับผม
แต่กว่าเรื่องพวกนี้จะไหลลงมาถึงมือพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็ใช้เวลา
อันนี้คือปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมลำบากนะฮะครับผมครับ
เราก็ต้องสู้กัน ควบคุมไม่ได้เลยครับควบคุมไม่ได้จริงๆแล้วก็
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกสูง
อืม ครับ
เกือบ 60-70%
อืม
เพราะฉะนั้นพอลดปั๊บมันก็มีปัญหา
ครับ
เราก็ต้องมาสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณสมานได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
จะเห็นว่าหลายๆหัวเมืองเนี่ยนะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะหัวเมืองที่เรามองกันว่าจะเป็นเส้นทางหลักของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับ
ครับ
มีอัตราการเจริญเติบโตมากพอสมควรทีเดียวนะครับไม่ว่าจะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเรา
อืม ครับ
ปรับโครงสร้างกันดีๆเนี่ยนะครับ
อืม
ช่วงนี้จะเป็นช่วงสั้น
ครับ
ที่เราต้องรับความผันผวนแต่ในช่วงกลางยาวเนี่ยผมคิดว่าเดินหน้าต่อไปได้
อืม
แน่นอนนะครับผมก็เห็นใจนะครับแล้วก็เราเองก็ต้องพยายามที่จะดูมาตรการต่างๆเพราะว่า บางคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาบอกแหมท่านเลขามาพูดอย่างเงี้ยกลางยาวมันคือกี่วันกี่เดือนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็มองอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นมาตรการในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราต้องการให้ลงเร็ว
ครับ
ผมก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่แต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญทำให้งบประมาณเดินหน้าต่อไปได้เนี่ย
อืมครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะงบประมาณรัฐ
ครับ
จำนวนมากเนี่ยจะทำให้ทำโครงการได้ทันทีแล้วผมคิดว่าตรงนี้จะเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ติดขัดแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ติดขัดแล้วนี่ครับอานะครับครับ
แล้วก็ถ้าเกิดในกระบวนการของการที่จะลงทุนเรื่องของน้ำ
ครับ
350,000 ล้านเนี่ยเดินหน้าได้
ครับครับ ครับ
นะครับผมก็คิดว่าจะมีเงินลงทุนไปเพิ่มเงินลงทุนไป
การสร้างงานอืม
รายได้ก็จะเกิดขึ้น
ครับผมครับ
ก็ใช้เวลาหน่อยครับแต่ตอนนี้
อืม
เราเองก็ทุกคนนะฮะก็ต้องประหยัด
ครับผมครับ
ต้องช่วยกันนะครับครับผม
ครับผมเอาละในสิ่งที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นปัจจัยที่บางครั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปก็ตามถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจเขาถดถอยมันก็มีผลกระทบกับเราซึ่งเราอาจจะควบคุมไม่ได้ทีนี้ปัจจัยภายในที่ทำให้เกิดเสถียรภาพของรัฐบาลมั่นคงหรือจะสั่นคลอนเนี่ยอันนี้เราควบคุมได้ปัจจัยภายในแต่บางครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะ
มันก็มีสองส่วนเมื่อกี้เราผมพูดมาตรการเศรษฐกิจเนี่ยนะครับซึ่งท่านนายกเองตอนนี้ก็กำลังให้
อาครับ ฮะ
ทางหน่วยงานทางเศรษฐกิจเนี่ยวาง
อืม
นะครับแต่ปัจจัยที่สำคัญเนี่ยนะครับวันนี้ก็กลับมาการเมืองอีก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดความเสี่ยงทางการเมืองมีน้อยหรือเป็นศูนย์คุณสมัยคงจำได้หลังปี
อาครับ ครับ
40 เนี่ย
ฮะ
เรามีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมีการเลือกตั้งตอนนั้นผมคุยกับนักธุรกิจต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในประเทศเนี่ยเขาบอกเขาเลิกประเมินแล้วนะความเสี่ยงทางการเมือง political risk เพราะว่าเขาถือว่าเป็นศูนย์
ครับ อ๋อเหรอครับ อืม อืม
นะครับแต่พอเกิดรัฐ
ยังไงมาเต็มที่ <laughs> ครับผมครับๆครับ
ยังไง ก็เป็นเรื่องของปัจจัยที่เราคุยกันทางเศรษฐกิจ นะฮะแต่ตอนนี้หลังจากการรัฐประหารและแม้กระทั่งตอนนี้
ครับ
การประเมิน ความเสี่ยงทางการเมืองยังมีอยู่
อืมยังมีใช่ไหมครับ
นะครับทีนี้มันกระทบยังไงมันก็กระทบว่าพอเขามีความเสี่ยงทางการเมืองเขาก็เอาไปรวมพอเขาจะปล่อยกู้ทีดอกเบี้ยมันก็สูงขึ้น
อืม อืม
นะครับมันมีปัจจัยที่กระทบอยู่นะครับนี้ทำอย่างไรที่ทำให้
ครับครับ
ความเสี่ยงทางการเมืองเนี่ย เป็นน้อยที่สุดและเป็นศูนย์เนี่ยผมคิดว่าเราต้องยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ครับ อืม
คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีได้คุณสมบัตินะครับการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยมีได้เสมอแหละครับ
ครับ อืม
นะครับในระบอบประชาธิปไตยจะกลับไปหาสู่การเลือกตั้งจะมีการยุบสภาจะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ยังไม่มีนะครับอันนี้ผมยืนยันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนักลงทุนเขาบอกว่าขอให้เปลี่ยนแปลงในระบบ
ครับ ครับ <chuckles> อืม
นะเพราะมันมีกติกาชัดเจน
ครับ
พอเปลี่ยนแปลงในระบบทุกคนก็รู้ว่าอ้าวสมมติเกิดการลาออกเปลี่ยนการปรับครม.
อืม ครับ
หรือการยุบสภาเนี่ย ทุกคนรู้ว่าแล้วจะเดินไปยังไงต่อ
อืม
แต่ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงที่นอกระบบ
ครับ
เป็นการรัฐประหารเป็นการที่เกิดการรุนแรงบนท้องถนน
อืม
นะครับนักลงทุนเขาตกใจเขาบอกเขาไม่รู้จะแล้วไปยังไงต่อล่ะ
ครับ ใช่ครับถ้าเขามาลงทุนเอ๊ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมอืม
ใช่ไหมฮะ รายได้เราก็จะหายไป
ครับ
นี่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถช่วยกัน
ครับ
นะครับกระบวนการปรองดองทำให้เกิดขึ้นได้นะครับทำให้คนมีความรู้สึกว่าเราเคารพกติกาของระบอบประชาธิปไตยทำให้กฎมีการบังคับใช้กฎหมายที่ดี
อืม ครับ
นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุด ความผันผวนทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรคนรู้ว่าความเสี่ยงทางการเมืองน้อย
อืม
พื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศดีมากนะครับ
ครับอืม
เป็นประเทศที่ ผลิตอาหาร
ครับ
นะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของโลกโลกต้องการ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านพี่น้องคนไทยนี่ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอาชีพทำ
ครับ อืม
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรา จะมีอาจจะคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแหมอย่างที่คุณสมานบอกนะเงินมันน้อยลงนะแต่ว่าแต่อย่าลืมนะครับว่าคนตกงานเพียง
ครับ ฮะ ฮะครับใช่ครับ
0.7% ของประเทศนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า full employment คือทุกคนมีงานทำ
ครับ อืม
นะครับตอนนี้เราก็ต้องมาสร้างรายได้พอมีงานทำก็ต้องมาสร้างรายได้ให้มากขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดีกว่าอีกหลายประเทศบางประเทศอย่างสเปนที่มีความคล้ายคลึงกับเราเนี่ยตกงาน
ครับ
20%
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามช่วยกันครับ
ครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมีข่าวอีกแล้วนะจะเท็จจริงประการใดไม่รู้จะมีการปรับครม.หรืออะไรก็ตามเอ๊ะรู้สึกมันถี่ภายในช่วงระยะเวลา2ปี
นะ ครับ <laughs> คือการ เอางี้ที่ผมได้คุยกับท่านนายกเนี่ยนะครับลาออกไม่มีการปล่อยข่าวนะฮะท่านนายกจะลาออกไม่มีแน่นอนนะครับและยุบสภาก็ยังไม่เห็นเพราะท่านนายกนี่อยากทำงานให้เต็ม 4 ปีเนื่องจากได้รับมอบหมายมาแล้ว
ฮะ <laughs> ครับ ยังไม่เห็นนะฮะ อืม ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่าในระบบรัฐสภาของเราเนี่ยเรายังสามารถเดินต่อไปได้
อืม อืมครับ
นะครับ ในสภาชุดนี้ก็เป็นสภาที่ขยันขันแข็งอาจจะมีเรื่องกันบ้างอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันการปรับครม.เนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
อืม อืม
ซึ่งเป็นอำนาจของท่านนายกโดยอย่างเต็มที่เลยอย่างที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเดินทางไปประชุมเอเปกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ท่านก็บอกบางทีก็มีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับตัวรัฐมนตรีไม่ใช่ตัวท่านนายกนะฮะ
<laughs> ครับผมครับ
ตัวคนจะเป็นนักการเมืองกันเองจะเป็นประชาชน
ฮะ ครับ
บางคนคนนี้ทำงานเข้าตาบางทีคนนี้ไม่ชอบ
อืม
มันก็มีกระแสที่อยากจะเปลี่ยนตัวเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมคิดว่าเราทำงานในองค์กรไหนนะครับก็มีคนนี้ชอบคนนี้ไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนตัว
อืม อืม ครับ อืม
นะครับแต่ท่านนายกเนี่ยมองที่ผลงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีผลงาน
ครับ
แล้วก็ยังทำงานอย่างเต็มที่อย่างที่ท่านนายกบอกขอให้ทำงานอย่างเต็มที่เถอะไม่ต้องห่วงนะครับท่านก็คงไม่เปลี่ยนแปลงอะไร
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าบางบุคคลเพื่อความเหมาะสมบางทีผิดฝาผิดตัว
ครับ
บางทีทำงานไม่ได้
อืม
นะครับก็เป็นอำนาจของท่านนายกในฐานะผู้บริหารสูงสุดที่จะบอกว่า
อืม
ฉันไม่มีเวลามารอนะ
อือฮึ
ต้องเปลี่ยนตัวคน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้เมื่อไหร่
อ๋อครับ
ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะถูกเปลี่ยนอะไรกับเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับเราก็ทำงานของเราเต็มที่ดีกว่า
<chuckles> ครับ อืม
นะครับประชาชนก็อย่าเป็นห่วงเพราะผมเชื่อนะครับว่าท่านนายกจะเปลี่ยนเนี่ยก็จะเปลี่ยนพยายามหาบุคคลที่เหมาะสมที่สุดบางทีมันก็ยากนะคุณสมานก็อยู่ในใกล้ชิดการเมืองมาเนี่ย
อืม ครับ <chuckles> ครับ ครับ
บางทีจะเปลี่ยนคนหนึ่งนี่มันมีหลายปัจจัย
เข้าใจครับเข้าใจครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องประชาชนก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับผมคิดว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยไม่ได้คนถูกใจ
อืม อืม
100% แต่อย่างน้อยถ้ารัฐบาลขับเคลื่อนไปได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับประชาชนครับ
ครับ อืมครับผมแน่นอนสิ่งที่หลายคนกังวลในตอนนี้นะครับย้อนกลับไปในอดีตเราเคยมีน้ำท่วมนะแม้แต่กรุงเทพมหานครปีนี้เนี่ยช่วงนี้ก็ฝนตกหนักพายุมาแรงเหลือเกินเป็นไงฮะในการวางแผนป้องกัน
ครับ ครับ เมื่อวานผมคุยท่านรองนายกปลอดประสบ
ครับ
นะครับท่านไปตรวจที่อยุธยาแล้วก็ด้านชัยนาทป่าสักก็น้ำมาก
อือฮึ ครับ
นะครับแต่ไม่มากที่เท่าปี54นะครับ
อืม
น้อยกว่าครึ่งหนึ่งครับ
เหรอฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการน่าจะดีขึ้นและเรามีบทเรียนตรงนั้น ที่น่าเป็นห่วงก็คือที่ปราจีนบุรี
ครับ ปราจีนบุรีฮะตอนนี้กำลังท่วมหนักครับ
นะครับเพราะว่าน้ำป่าไหลลงมาจากทางสระแก้วแล้วฝนตกหนัก
ครับผม ครับ
นะครับช่วงที่ท่านนายกไปเนี่ยก็ดูเหมือนเริ่มจะดีขึ้นแต่ท่านนายกไปก็ไปให้เตรียมการแล้วนะฮะ
ครับ อืม
บอกว่าอย่าประมาท
ครับ
นะครับถ้าตกมาอีกมันหนักแน่
อืม
ซึ่งทางอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมหาดไทย
ครับ
นะครับก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งแล้วก็ต้องขอบคุณทางกองทัพไทยด้วย
อืม
นะครับกองทัพบกโดยเฉพาะนะครับเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
แหมน้ำเยอะ
ครับ
เห็นใจเลยนะครับเมื่อวานท่านนายกก็สั่งการไปบอกว่า สถานที่สำคัญจะเป็นโรงพยาบาลจะอะไรเนี่ยต้องเอากระสอบทรายต้องป้องกันไว้
ครับ อืมต้องป้องกันไว้นะฮะครับผมครับ
นะครับแต่ไอ้จะล้อมเมืองเลยก็ลำบากเพราะว่าตรงกบินบุรีนี่มันเป็นกระทะจริงๆฮะ
ครับ อืม
ไปสร้างเมืองอยู่ในกระทะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในระยะยาวเราคงต้องมาคิดกันท่านนายกก็มองเหมือนกันว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่รับน้ำเนี่ยมันต้องเลิกสร้างหมู่บ้านอะ
ว่าจะทำยังไง อืม
เลิกสร้างหมู่บ้านจัดสรรใหม่ๆนะครับที่เขาอยู่มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนให้เขาจะเป็นยกสูงจะเป็นดีดตัวขึ้นมาอะไร
ครับครับ ครับ ก็ต้องวิธีการยังไงก็ต้องว่ากันไปครับ
ก็ต้องมีวิธีการแล้วก็รัฐบาลก็พร้อมที่จะเยียวยาพร้อมที่จะลงทุนให้
ครับ
ในบางส่วน
อืมครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดจะยกทั้งเมืองเนี่ย
<chuckles>
มันก็คงลำบากเพราะฉะนั้นการจัดโซนนิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ อืม
นะครับผมก็คิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดน้ำท่วมต่างจังหวัดเนี่ย วันนี้รัฐบาลน่าจะยังบริหารจัดการได้
อืม
นะครับ ฝนจะตกลงมาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่ายังมีฝนอีกช่วงหนึ่งละ
ครับ
นะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วผมคิดว่ารัฐบาลมีมาตรการพอในส่วนของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยมันจะเปลี่ยนครับมันจะไม่เหมือนกับปี54ปี 54นี่พวกเรานั่งลุ้นกันผมก็อยู่ที่ดอนเมืองกับท่านนายกเนี่ยน้ำไหลเข้ามานี่ก็ตกใจกันเหมือนกันนะครับก็สู้กันเต็มที่
ครับ ฮะ ครับ <chuckles> ครับ ฮะ ครับฮะ อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนในช่วงนั้นแต่ปีนี้น่าจะแตกต่าง ปีนี้น่าจะกลับไปเหมือนเดิมๆเก่าๆสมัยก่อนที่
ครับ อือฮึ
มันเป็น น้ำที่อาจจะท่วมขังเพราะฝน
อ๋อครับก็อยู่ที่การระบายแล้วถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่เป็นน้ำทุ่มน้ำหลากลงมา อยู่ที่กระบวนการระบายซึ่งผมเข้าใจว่าทางกรุงเทพมหานครก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วตอนนี้มีระบบประสานงานกับกบอ.นะครับซึ่งกบอ.ก็น่าจะประสานงานช่วยเหลือได้เต็มที่
ฮะครับ อืม ครับ ครับผม
ก็ต้องดูกันครับ
เอาละครับนะฮะท่านผู้ชมครับผมกำลังคุยอยู่กับท่านเลขาสุรนันทน์ เวชชาชีวะนะครับเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลนะครับแล้วก็มีข่าวออกมาถึงวันที่ 8 ตุลาคมถ้าว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ติดตามตั้งแต่ต้นนะครับก็คงจะเข้าใจนะฮะมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกลับมาคุยกันในช่วงที่2ของมองรัฐสภาครับ